ดิวทิปถึงเวลาเคลมกลับไม่ได้เงินค่าเคลม จะทำยังไงต่อ วันนี้แนนมีวิธีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรู้ทันประกันกับครูแนนนี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยแนนจะมาคุยเรื่องที่ว่าดิวทิปเมื่อครบเวลาที่ทางบริษัทจะต้องจ่ายค่าเคลม แต่เรากลับไม่ได้ค่าเคลมนั้น เราจะทำยังไง มาดูวิธีกันค่ะสำหรับเหตุการณ์ที่ตอนนี้เนี่ยเป็นที่นิยมกันมากก็คือบริษัทประกันเนี่ยค่ะกำหนดวันจ่ายค่าเคลมแล้วไม่ว่าจะเป็นเจอจ่ายจบ หรือว่าจะเป็นค่าเคลมประกันค่าชดเชยรายวันของโควิด-19 แล้วปรากฏว่า เขาให้ดิววันที่ที่เราจะได้รับเงินมาแต่เงินกลับไม่เข้า คราวเนี้ยเราจะทำยังไง มีหลายคนเข้ามาถามแนนเลยค่ะว่าอ้าวครูแนนทำยังไงดีคะ วันนี้เนี่ยค่ะแนนก็เลยจะมาสอนว่าจะทำยังไงต่อดี วิธีแรกเนี่ยค่ะขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำได้ก็คือ ทำเรื่องแจ้งกับทางคปภ.ค่ะ ให้เราเนี่ยยื่นเรื่องไปกับทางคปภ.นะคะ เหมือนแจ้งเรื่องร้องเรียนนี่แหละค่ะ กับทางคปภ.ก็จะมีอยู่ทั้งสองทาง คือวิธีแรกทางแรกเนี่ยก็คือเราเดินทางไปยื่นเรื่องเองนะคะ ที่คปภ.ทางส่วนกลางหรือส่วนภูมิภาค กับ 2 คือยื่นเรื่องทางออนไลน์นะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ลองใช้วิธีนี้กันมาแล้ว แต่บริษัทประกันก็ยังคงนิ่งเฉย เราก็ยังคงไม่ได้รับการติดต่อ เราก็ยังคงไม่ได้รับค่าเคลม จะทำยังไงต่อดี ขั้นตอนต่อไปเนี่ยค่ะที่เราจะทำได้ก็คือการส่งหนังสือ notice ค่ะ ก็คือการส่งหนังสือทวงถามนะคะ ซึ่งพอเป็นหนังสือทวงถามเนี่ยขั้นตอนต่อไปที่เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วถ้าคปภ.ไม่ได้ หนังสือทวงถามไม่ได้ สิ่งสุดท้ายที่เราทำได้ก็คือทำการฟ้องศาลค่ะ ซึ่งพอฟ้องศาลเนี่ยค่ะ บางคนอาจจะคิดว่าอุ๊ยฉันไม่อยากขึ้นศาล ขี้เกียจเสียเวลา ซึ่งก่อนที่เราจะไปถึงขั้นฟ้องศาล ก่อนที่ศาลเขาจะเรียกทั้งเราไปสืบพยาน ทั้งทางบริษัทเอาไปสืบพยาน แล้วก็มาคุยมาสู้กันในขั้นตอนศาลเนี่ย ก่อนหน้านั้นเขาจะมีอีกหนึ่งกระบวนการก็คือการไกล่เกลี่ยค่ะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทางเราเองก็ไม่อยากขึ้นศาล บริษัทก็ไม่อยากจะขึ้นศาลเหมือนกัน ส่วนมากแล้วมันจะจบกันตั้งแต่ตอนขั้นตอนการไกล่เกลี่ยก่อนที่จะไปดำเนินการสู้คดีกันในศาลนะคะ ซึ่งพอมาเป็นตรงนี้เนี่ย เราก็จะได้รับความสะดวกสบายขึ้นมาหน่อยโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปทำการฟ้องศาลสู้คดีกันในศาลเลยนะคะ ขั้นตอนการไกล่เกลี่ยเนี่ยแหละค่ะ มันจะเป็นขั้นตอนที่ทำให้เราเนี่ยได้ค่าเคลมกลับมา แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมีการคิดเป็นดอกเบี้ย อาจจะคิดค่าเสียเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่ว่าเรากับบริษัทจะคุยแล้วตกลงกันได้เป็นอะไรยังไงกันนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปขึ้นสู้ความสู้คดีกันในขั้นศาลเลยค่ะ แต่ว่ากว่าที่เราจะไปขึ้นศาลอยู่ๆเนี่ยเราไปฟ้องเลยไม่ได้นะคะ เราจะต้องมีการทำอะไรบางอย่างก่อนเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าทางเราเนี่ยทางผู้เอาประกันเนี่ยค่ะ มีความพยายามในการที่จะทวงถามหรือว่าติดต่อกับทางบริษัทประกันไปแล้ว เพื่อให้บริษัทประกันเนี่ยดำเนินการจ่ายค่าเคลมค่าสินไหมให้เราค่ะ ซึ่งวิธีการที่จะเป็นการแสดงว่าทางผู้เอาประกันหรือว่าทางเราเนี่ยค่ะ คือมีความพยายามที่จะติดต่อกับทางบริษัทแล้วนะ แต่ว่าทางบริษัทเนี่ยเขาไม่ทำตาม เราก็เลยจำเป็นต้องฟ้อง สิ่งนั้นก็คือการที่เราเนี่ยค่ะส่งหนังสือทวงถามหรือว่าหนังสือ notice เนี่ยแหละค่ะ การส่ง notice เนี่ยค่ะ มันก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยส่งจดหมายเตือนกับทางบริษัทว่าเราเอาจริงนะ เราทวงค่าสินไหมจริงๆนะ ไม่ใช่เหมือนแบบว่าแค่อุ๊ยโวยวายงอแงไปฟ้องคปภ.แบบนี้คือไม่ใช่ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราส่ง notice แปลว่าเราเอาจริง เพราะหลังจากที่มีการส่ง notice แล้ว ถ้ายังไม่มีความคืบหน้าเกิดขึ้น มันจะนำไปสู่ขบวนการเข้าสู่ศาลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำให้บริษัทเนี่ยรู้แล้วว่าเรามีการเอาจริงจริงๆนะ แล้วมันก็จะเป็นจุดที่ทำให้บริษัทเนี่ยค่ะ จะพยายามดำเนินการให้กับเราเนี่ยโดยอย่างเร็วที่สุดนะคะ วันนี้แน่เลยมาสอนวิธีการเขียน notice หรือว่าหนังสือทวงถามค่ะ แต่ว่าก็จะมีบางคนนะคะที่มาถามแนนว่าเนี่ยครูแนนคะ พอดีว่าไม่สะดวกหรือว่าไม่ว่างเนี่ยกลัวทำจดหมาย notice ผิด ครูแนนเนี่ยมีบริการตรงนี้ไหมหรือว่ามีทนายที่รู้จักตรงนี้หรือเปล่า อันนี้ก็คือจริงๆอ่ะแนนก็มีนะคะ แต่ว่าอันนั้นเนี่ยเอาไว้หลังไมค์กันเนาะ วันนี้เนี่ยเรามาดูกันก่อนว่าวิธีการเขียนหนังสือทวงถามหรือว่าหนังสือ notice เพื่อทวงค่าสินไหมเนี่ยเป็นยังไง มาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวแนนจะมี pattern สอนเป็น step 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 ให้เลยนะคะ ว่าแต่ละที่เขียนกันยังไงค่ะ อันนี้ก็คือหน้าจดหมาย notice หรือว่าจดหมายทวงถามนะคะ อันเนี้ยจะเป็นภาพโดยรวมๆเนาะว่าหน้าตาของจดหมายทวงเบี้ยจดหมาย notice เนี่ยเป็นยังไง มันก็จะแบ่งเป็นย่อหน้าย่อหน้า เดี๋ยวแนน่ะจะมาลงอธิบายในแต่ละย่อหน้านะคะ ว่ามันคืออะไรยังไงบ้างค่ะ เริ่มต้นเลยอะค่ะ ขวาบนเนี่ยจะเป็นของบรรทัดที่เขียนว่าทำที่ อันเนี้ยก็จะหมายความว่าเราอะค่ะทำจดหมาย notice หรือว่าจดหมายทวงถามเนี่ยที่ไหน ก็ถ้าเราทำที่บ้านก็ระบุไปค่ะว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ ถนนอะไร ตำบลอะไร หรือแขวงอะไร เขตอะไร จังหวัดอะไรนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอมาตรงกลางตรงคำว่าวันที่อะค่ะ ก็คือหมายความว่าวันที่ที่เราจัดทำหนังสือ notice หรือว่าหนังสือทวงถามอะค่ะ เป็นวันที่เท่าไหร่ เราก็ระบุวันที่ไปเป็นวันนั้นนะคะ ต่อมาช่องหัวข้อคำว่าเรื่องค่ะ เรื่องเนี่ยก็คือเหมือนเป็นการบอกว่าเราอะส่งหนังสือ notice เนี่ยมาทำไม อย่างเช่น ถ้าในกรณีของการเบิกเคลมประกันเจอจ่ายจบเนี่ย เรื่องเนี่ยเราก็จะเขียนว่าขอให้ชำระค่าสินไหมทดแทน ประกันเจอจ่ายจบโควิด-19 แบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือเราส่งมาเพราะอะไร เราก็ระบุตรงหัวเรื่องตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ ต่อมาเรื่องเรียนค่ะ หัวข้อเรียนเนี่ยก็จะให้เขียนไปเลยว่า เรียนกรรมการผู้มีอำนาจบริษัท แล้วก็ระบุไปเลยนะคะว่าเป็นบริษัทอะไร อย่างเช่น หากเราต้องการเบิกค่าเคลมเจอจ่ายจบของบริษัทเอเชียประกันภัยเนี่ย แต่ว่าตอนเนี้ยบริษัทเนี่ยปิดไปแล้วเนาะ ก็เขียนระบุไปเลยว่าค่ะ ว่าเรียนกรรมการผู้มีอำนาจบริษัทเอเชียประกันภัย แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อมาหัวข้ออ้างถึงค่ะ อ้างถึงเนี่ยจะเป็นการเล่าเรื่องราวข้อเท็จจริงอะนะคะ ว่าเราเนี่ยอ้างถึงอะไร เหมือนอย่างเช่นดิวทิปอะค่ะ ก็จะเขียนเลยว่า อ้างถึงกำหนดการจ่ายค่าสินไหมทดแทนตามที่บริษัทได้แจ้งเป็น SMS มาว่าจะจ่ายสินไหมทดแทนในวันที่เท่าไหร่ เราก็ว่าไปนะคะ หรืออย่างเช่นในกรณีที่เราส่งเอกสารการเคลมไป แต่ว่าบริษัทเนี่ยมี SMS แจ้งกลับมาแค่ว่าได้รับเอกสารแล้ว แต่ไม่ได้มีการให้ดิววันรับเงินมาหรือแจ้งความคืบหน้าใดๆ เราก็ใช้เขียนว่าอ้างถึง SMS ลงวันที่เท่าไหร่ก็ว่าไปนะคะ ที่มีการแจ้งว่าได้รับเอกสารการเคลมเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ต่อมาก็จะเป็นหัวข้อสิ่งที่แนบมาด้วย ก็ระบุไปค่ะว่าเราแนบอะไรมากับจดหมาย notice ในอันนี้บ้าง ก็อย่างเช่น แนบใบปริ้น SMS การแจ้งดิวการจ่ายเคลม หรือว่า เป็นใบปริ้นข้อความไลน์ที่แจ้งดิวการจ่ายเคลมที่ทางบริษัทเขาแจ้งมาให้กับเรานะคะ หรือว่าถ้าอย่างเราเนี่ยแนบหน้าสำเนากรมธรรม์ก็เขียนไปด้วยค่ะว่าเราเนี่ยก็ได้แนบหน้าสำเนากรมธรรม์มาด้วยกับจดหมายฉบับนี้นะคะ ต่อมาก็จะถึงหัวข้อคำว่าตามที่อะค่ะ พอหลังจากคำว่าตามที่เนี่ยก็ให้เราอะเล่าเรื่องราวข้อเท็จจริงโดยย่อๆนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าให้เล่าเรื่องราวเนี่ยเพื่อที่คนที่ได้รับจดหมาย notice เนี่ยเขารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็อย่างเช่น ตามที่ข้าพเจ้าได้ซื้อกรมธรรม์เจอจ่ายจบไว้ และข้าพเจ้าได้ทำเรื่องส่งเบิกเคลมไว้กับทางบริษัท ทางบริษัทมีกำหนดจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้กับข้าพเจ้า อ้างอิงตาม SMS ที่ข้าพเจ้าได้รับณวันที่เท่าไหร่เราก็ระบุไป โดยใน SMS เนี่ยระบุว่าข้าพเจ้าจะได้รับค่าสินไหมทดแทนในวันที่เท่าไหร่ เราก็ระบุไปนะคะ แล้วก็จบเพียงเท่านี้เนาะ มันก็จะต่อด้วยประโยคในฟอร์มจดหมายอะค่ะว่า ซึ่งท่านได้ทราบดีอยู่แล้วนั้น
หรือในกรณีที่มีการส่งเอกสารการเคลมไป แต่ว่าบริษัทเนี่ยเงียบนิ่งเฉย มีแค่ SMS แจ้งกลับมาว่าได้รับเอกสารแล้ว ก็จะเขียนว่าตามที่ข้าพเจ้าได้ส่งเอกสารการเคลม เราก็ระบุไปนะคะว่าเราส่งเอกสารการเคลมของกรมธรรม์เลขอะไรแบบไหน และบริษัทได้มี SMS แจ้งกลับมาแล้วว่าบริษัทได้รับเอกสารของข้าพเจ้าครบถ้วนแล้วนั้น แล้วก็จะจบด้วยประโยคตามในแบบฟอร์มอะค่ะ ก็คือประโยคที่ว่าซึ่งท่านได้ทราบดีอยู่แล้วนั้น
ก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะ คราวนี้ก็มาย่อหน้าถัดไปที่จะขึ้นต้นประโยคด้วยว่า ปรากฏว่า หรือว่าคำว่าการกระทำดังกล่าวเป็นเหตุให้เราเนี่ยก็เล่าข้อมูลไปอีกว่าอย่างเช่น ปรากฏว่าทางบริษัทไม่ได้ดำเนินการจ่ายค่าสินไหมทดแทนประกันเจอจ่ายจบของข้าพเจ้า หลังจากนี้เนี่ยหรือว่าถ้ามันมีอะไรที่ยาวกว่านี้เราก็เล่าไปเนาะ แล้วมันก็จะต่อตามแบบฟอร์มอะค่ะว่ารวมเป็นเงินทั้งสิ้นจุดๆๆๆกี่บาท เราก็ระบุไปตามความคุ้มครองที่เราได้ซื้อกรมธรรม์ไว้อย่างเช่น สมมติเราซื้อกรณีเจอจ่ายจบไปเนี่ยมีวงเงินทุนประกันที่ 100,000 บาท เราก็เขียนไปค่ะว่า ปรากฏว่าทางบริษัทไม่ได้ดำเนินการจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้กับข้าพเจ้า ซึ่งข้าพเจ้าควรจะได้รับเงินในส่วนนี้ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 100,000 บาท แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อมาก็เป็นย่อหน้าสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นคำว่าข้าพเจ้าในฐานะ ถ้าสมมติว่ามันเป็นจดหมายที่เราทำเองเนี่ย ก็ระบุไปนะคะว่าข้าพเจ้าในฐานะผู้เอาประกัน หรือว่า
ถ้าเกิดว่าเป็นการให้ทางทนายเนี่ยเขาเป็นคนทำให้ ก็จะเขียนอย่างเช่น ข้าพเจ้าในฐานะทนาย ผู้รับมอบอำนาจจาก ก็ระบุไปค่ะว่าเราเนี่ยหรือว่าทนายคนเนี้ยได้รับมอบอำนาจจากใครนะคะ แล้วก็พอถึงประโยชน์ตรงที่ว่าจึงขอแจ้งให้ท่านในฐานะ อะไรก็อย่างเช่น ในฐานะบริษัทผู้รับประกัน ในฐานะลูกหนี้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ระบุไปนะคะว่าคนที่เราส่งจดหมายไปถึงเนี่ยเป็นฐานะอะไร แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีประโยคต่อคำว่านำเงินค่าอะไรเนี่ยก็ระบุไปอย่างเช่นนำเงินค่าการจ่ายเคลมเจอจ่ายจบอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแล้วแต่เนาะว่าเราอะจะขอให้เขาจ่ายในกรณีค่าอะไรค่าใช้จ่ายของอะไรอะนะคะ แล้วก็ ต่อด้วยคำว่าเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้นจุดๆๆบาท ก็ระบุไปว่ากี่บาท แล้วก็ในวงเล็บอะค่ะ ก็คือให้เขียนเป็นภาษาไทยนะคะ ที่เป็นชื่อของจำนวนเงินที่เราเนี่ยเรียกร้องค่าสินไหมไป อย่างเช่น เป็นจำนวนเงิน 100,000 บาท เราก็เขียนไปเลข1 แล้วก็เลข0 5 ตัวเนาะ ส่วนในวงเล็บอะค่ะ ก็เขียนไปว่าเป็นจำนวนเงิน 100,000 บาท แบบภาษาไทยเลยก็คือหอหีบ นอนหนู สระอึ ไม้เอก งองูเนี่ยค่ะ 1 แล้วก็แสน สระแอ สอเสือ นอนหนู แล้วก็บอยไม้ สระอา ทอทหาร เขียนเป็นแบบนี้ไปเลยนะคะ ก็คือในช่องจุดๆๆข้างหน้าเนี่ยจะเป็นระบุเป็นตัวเลข ส่วนในวงเล็บข้างหลังเนี่ยให้เขียนระบุเป็นภาษาไทยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะให้เขาจ่ายพร้อมอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่เป็นจำนวนเท่าไหร่ต่อปีเนี่ยเราก็ระบุไปอะนะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ยจะเป็นประโยคที่ว่านับตั้งแต่วันที่ตรงนี้เนี่ยก็ให้เป็นระบุตามวันที่เราได้ดีลมาค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทจะต้องจ่ายให้เราดีลวันที่เท่าไหร่ อย่างเช่นเราจะต้องได้รับค่าสินไหมทดแทนวันที่1ตุลาคม เราก็ระบุไปเลยค่ะว่า นับตั้งแต่วันที่1ตุลาคมเป็นต้นไป แล้วมันก็จะต่อด้วยแพทเทิร์นของประโยคที่ว่าจนกว่าจะชำระครบถ้วนมาให้แก่เนี่ยมันก็จะมีจุดๆๆต่อใช่ไหมคะ ตรงนั้นเนี่ยค่ะก็ระบุไปค่ะว่าเราเนี่ยจะให้บริษัทชำระให้กับใคร อย่างเช่นจดหมายฉบับนี้เนี่ยมันเป็นการทวงถามค่าสินไหมทดแทนเจอจ่ายจบของตัวเราเองเนี่ยก็ระบุเป็นชื่อเราไปนะคะ มันก็จะกลายเป็นว่าจนกว่าจะชำระครบถ้วนมาชำระให้กับข้าพเจ้า ชื่อแล้วก็ระบุชื่อเราไปเนาะ แล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ยมันก็จะเขียนว่าภายในกี่วัน ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องให้เวลาที่บริษัทอะค่ะทำงานจ่ายค่าสินไหมทดแทนเราด้วยนะคะ ไม่เอาแบบว่า มาจ่ายให้ภายใน 1 วันอย่างเงี้ย โอ้โห บริษัทคงทำให้เราไม่ทันนะคะ โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยถ้าเป็นแบบหลักกลางๆก็จะประมาณ 10-15 วัน อันเนี้ยก็แล้วแต่เรานะคะ เราก็กำหนดไปค่ะว่าเราเนี่ยจะให้บริษัทจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้กับเรากี่วันนะคะ แล้วก็จะต่อด้วยประโยคที่ว่านับตั้งแต่วันที่ท่านได้รับหนังสือบอกกล่าวฉบับนี้ มิฉะนั้นจุดๆๆๆก็คือมิฉะนั้นเนี่ยเราก็ระบุเป็นชื่อของเราเองหรือว่าเป็นชื่อของคนที่จะทำการดำเนินการต่อ อย่างเช่นสมมติว่าเราเนี่ยทำจดหมายทวงถามเพื่อเบิกค่าสินไหมทดแทนของตัวเราเอง ก็ระบุไปค่ะว่า นับตั้งแต่วันที่ท่านได้รับหนังสือบอกกล่าวฉบับนี้ มิฉะนั้นข้าพเจ้าแล้วก็ระบุชื่อนามสกุลไป มีความจำเป็นจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป แต่ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยเป็นการทำแทนคนอื่น เหมือนอย่างเช่นเราเป็นลูกเนาะ ทำแทนให้คุณพ่อคุณแม่เรา ก็จะเขียนไปค่ะว่านับตั้งแต่วันที่ท่านได้รับหนังสือบอกกล่าวฉบับนี้ มิฉะนั้นข้าพเจ้า ก็ระบุชื่อเราเนี่ยที่เป็นผู้รับมอบอำนาจ เพราะว่าด้านบนเนี่ยของย่อหน้าเนี่ยมันก็จะมีเขียนอยู่แล้วเนอะว่าเราทำหนังสือทวงถามเนี่ยในฐานะอะไร เป็นผู้รับมอบอำนาจจากใครอะนะคะ ก็ระบุเป็นชื่อเราก็คือเป็นชื่อคนที่ทำหนังสือเนี่ยค่ะลงไปเลย แล้วก็มุมขวาล่างก็จะเป็นเขียนว่าขอแสดงความนับถือ บรรทัดบนเนี่ยเป็นเซ็นเป็นชื่อเราไป บรรทัดล่างที่อยู่ในวงเล็บก็เขียนเป็นชื่อเราตัวบรรจง แล้วก็ซ้ายล่างเนี่ยก็ให้ใส่เป็นเบอร์ติดต่อของเราไปอะนะคะ เพื่อที่ทางบริษัทอะค่ะ เวลาเขาจะติดต่ออะไรเนี่ย เขาจะได้ติดต่อมายังเบอร์นี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีทั้งหมดที่เราจะใช้เวลาเขียนจดหมาย notice หรือว่าเขียนจดหมายทวงถาม เวลาที่เกิดดิวทิพย์ขึ้นมาบริษัทไม่จ่ายเงินค่าสินไหมทดแทน ตามกำหนดที่บริษัทได้แจ้งเราไว้อะนะคะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับรู้ทันประกันกับครูแนนนี่ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะทั้งทาง Facebook หรือว่าทาง YouTube สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ